เดินลงไปตรงบันไดเก่าบันไดโบราณนะครับ คือตรงนี้จะเป็นทางเดินเก่านะผมที่ชาวบ้านนะเขาใช้เดินไปนะครับผม ตรงนี้จะมีรูปปั้นพระฤาษีนะครับผมแล้วก็จะมีพระพุทธรูปเนาะนะครับ เป็นองค์สีดำนะครับ นี่เป็นการแกะสลักนะครับผม เสาไม้นะครับจะเป็นพระพุทธรูปนะครับผมที่แกะสลักจากไม้นะ เป็นพระไม้เก่านะครับผมเต็มเลยนะครับ เหมือนคล้ายๆจุดที่แก้วเสด็จนะครับ ลงมาเล่นนะครับผม ตรงถ้ำเชียงของเลยนะถ้ำเชียงของแบบนี้เลยครับ เป็นหลุมลงไปนะครับผม ผมเจอนะครับ บาทพระเก่าเต็มเลยครับ ก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งด้านหน้านะครับผม สูงมากๆเลยเนาะศาลานะครับ ป๊าด เป็นเหมือนเตียงนะครับผมซ่อนอยู่นะ สวัสดีครับ ผมอั๋นคนหลงป่าครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะนะครับ มาชมนะครับที่พักสงฆ์ถ้ำพระฤาษีนะครับผมที่อยู่ที่อ่าอำเภอกุดบากนะจังหวัดสกลนครนะครับผมคลิปที่แล้วผมพาไปชมนะครับ อ่าถ้ำพวงเนาะนะครับผมก็อยู่ที่อำเภอกุดบากเหมือนกันนะระยะทางห่างกันประมาณ สิบห้า กิโลนะครับผมจากจุดนี้นะครับกับถ้ำพวงนะครับผมเส้นทางมาก็นะครับเป็นทางดินขาวเนาะนะครับสามารถขับรถขึ้นมาถึง ภายในที่พักสงฆ์ด้านบนได้เลยนะครับผมก็บรรยากาศนะครับด้านบนนะเงียบสงบร่มเย็นมากๆนะครับผม นี่ครับ จุดแรกนะครับผมก็จะเจอนะครับศาลานะ ที่มีพระพุทธรูปนะครับผม นี่ วันนี้นะครับแดดก็ไม่ออกเลยนะครับ นะครับจุดนี้เป็นศาลาหลังใหญ่นะครับผม เงียบสงบมากๆนะครับผม แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับ จะเป็นหน้าผานะผม โอ้ด้านบนมีหมาด้วยนะ หลายตัวเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปขออนุญาตพระอาจารย์ท่านก่อนนะครับผม ด้านบนนะครับหมา หลายตัวมากๆนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้ขออนุญาตพระอาจารย์ท่านแล้วนะครับ จุดนี้พระอาจารย์ท่านอยู่องค์เดียวนะครับผมจึง เลี้ยงหมาไว้เนาะนะครับเพราะว่า นะครับคือจะมีกุฏิพระนะครับหลายหลังมากเลยนะโซนนี้นะครับผมก็หลังจากที่สอบถามนะถ้ำพระนะครับผม ทางลงไปจุดนี้นะถ้ำพระนี่ครับผมจะให้ทุกคนดูถ้ำพระ ทางลงนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นบันไดไม้นะไต่ลงไปนะครับผมแล้วเราก็ต้องเดินนะครับ ลอดช่องเขาลงไปด้านล่างนะจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ชมด้านบนก่อนเนาะ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นดอกจำปาใหญ่นะครับผมน่าจะอายุ หลายสิบปีมากๆเนาะนะครับต้นใหญ่มากนะขึ้นตรงบริเวณก้อนหินเลยนะครับบันไดพญานาคนะ ลงไปนะครับผม ลงไปเรื่อยๆนะครับ ด้านล่างนู้นเนาะไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปฝั่งนี้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยลงไปฝั่งนี้เนาะนะครับ นี่ เดินลงไปตรงบันไดเก่าบันไดโบราณนะครับ ดูน้องหมา <laughs> น้องหมาตอนนั้นก็ เห่าอยู่นะครับ แต่กลัวนะครับผมกลัวแต่ก็เห่าเนาะ <laughs> นี่นะนี่ครับ ทางเดินลงไปนะปึ๊บโอ้โห ครับ ลงไปในซอกหลืบเลยนะครับผม เฮ้ย โอ้โห ดูทางเดินไปนะครับทำไมแบบน่ากลัวจังเลยนะโอ้ยไหลๆนะครับ คือตรงนี้มันเป็นนะครับ ใบไม้ทับถมกันหนามากนะผมเหยียบมันเลยไหลลื่นลงมาเลยนะ ตรงนี้มีต้นไม้ต้นหนึ่งขึ้นนะครับต้นใหญ่มากแล้วสูงมากเลยครับ โอ้โห เฮ้ย คือผมเดินเข้ามาจุดนี้นะครับขนลุกเลยนะ โอ้โห นี่ครับ โอ้ นี่ครับ คือตรงนี้จะเป็นทางเดินเก่านะผมที่ชาวบ้านนะเขาใช้เดินไปนะครับผม โอ้ ฝั่งนู้นนะครับ น่าจะมาถึงแล้วนะครับ ถ้ำพระฤาษีนะครับผม นี่ โอ้ อ๋อจุดนี้นะครับเป็นเพิงหินเนาะนะครับ ก็ใหญ่เลยนะนะครับใหญ่แล้วก็ยาวนะ เห็นไหมครับนี่ แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านมากๆเลยเนาะ ตรงนี้นะครับเขานะครับ ทำเป็นบันไดเนาะ ขึ้นมานะครับผม โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนนะครับ นี่ นี่ครับ โอ้ ตรงนี้จะมีรูปปั้นพระฤาษีนะครับผมแล้วก็จะมีพระพุทธรูปเนาะนะครับเป็นองค์สีดำนะครับ นี่ นี่ครับรูปปั้นพระฤาษีนะครับผม แล้วก็รูปปั้นเป็นพระพุทธรูปเนาะ องค์สีดำนะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังเฮ้ย โอ้ เดี๋ยวนะผมเห็นเสาไม้เสานี้ ขนลุกเลยนะครับ คือในบริเวณนี้นะครับมีไก่ป่าเยอะมากๆนะครับผมเพราะว่าเป็นพื้นที่อนุรักษ์เนาะนะครับผม ก็หลังจากที่ไหว้พระนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับ พาทุกคนเข้ามาชม ไม้ฝั่งนี้ใกล้ๆนะครับผมสาธุนะครับผม นี่ครับ โอ้โห เฮ้ย คือเข้ามาใกล้ๆนี่ก็คือ ดูลวดลายของไม้นะครับ นี่เป็นการแกะสลักนะครับผม เสาไม้นะ เหมือนที่ผมเจอนะครับผมที่มุกดาหารบ้านพานต่ายเลยนะ แกะสลักแบบนี้เลยเนาะคล้ายๆกันนะครับผม นี่ แล้วก็ด้านบนแหลมๆนะครับเหมือนคล้ายๆเป็นเสา เสาแบบเสาหลักเมืองอะไรสักอย่างนะครับผม ลองดูนะ ตรงนี้เหมือนผม เห็นเป็นเหมือนศิลา <laughs> เหมือนเป็นจารึกนะครับผมเนาะ นะครับแต่คล้ายๆเฉยๆนะครับผม นี่ ตรงนี้นะครับจะเป็นพระพุทธรูปนะครับผมที่แกะสลักจากไม้นะ เป็นพระไม้เก่านะครับผมเต็มเลยนะครับ ลองดูครับผม โอ้โหนี่ ก็คือไม่รู้ว่าสมัยไหนนะครับทุกคนลองดูนะใครรู้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ นี่ครับ น่าจะนานหลายปีมากๆนะครับผมบางอันก็โดนมอดเจาะเนาะบางอันก็โดนปลวกกินนะครับ บางอันก็เสื่อมสลายไปตามกาลเวลานะครับคือตอนแรกนะครับพระอาจารย์บอกว่านะเมื่อก่อนนะจะมีพระไม้ เยอะกว่านี้มากๆนะครับผมเนาะ ก็จะมีการแบบโดนปลวกกินโดนมอดกินนะครับเสื่อมสลายไปตามกาลเวลานะครับมีคนเอาไปด้วยนะผมจึงเหลือไว้แค่นี้นะให้เราได้เห็นนะครับลองดูนะครับผม นี่ นะครับก็ตอนนี้ก็ยังเต็มถาดเลยนะครับ คือในบริเวณนะครับถ้ำแห่งนี้นะครับผมหลังจากที่ผมได้นะครับสอบถามข้อมูลมานะครับเออเขาเขาบอกว่านะครับคือจุดนี้นะจะเป็นนะครับจุดที่ชาวบ้านนะครับที่หมู่บ้านข้างล่างนะในตีนเขานะผมเขาขึ้นมา อ่าคล้ายๆมาทำพิธีขอ ขอฟ้าขอฝนนะครับผมถ้าเกิดไม่ขึ้นมานี่ก็คือ จะไม่มีน้ำนะครับใช้สำหรับอ่าเพาะปลูกเนาะนะครับผมคือทุกปีนะต้องมาทำพิธีอยู่จุดนี้นะครับผมก็ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาทำเดือนไหนนะผมไม่แน่นะเดี๋ยวนะครับปีหน้าอาจจะมาดูวิธีการขอฝนของชาวบ้านเนาะว่าเขาขอฝนกันยังไงนะครับเขาจะมาทำพิธีจุดนี้เลยนะครับผมนะเพราะว่าจุดนี้เป็นถ้ำเก่าแก่นะครับผมแล้วก็เคยมีพระฤาษีนะครับผมมานะครับอยู่ตรงจุดนี้ด้วยนะนะครับผมชื่อเต็มๆวัดนี้นะครับก็คือที่พักสงฆ์ถ้ำพระฤาษีนะครับผมเนาะก็มีประวัติที่ยาวนานนะครับผมหลบซ่อนตัวอยู่ที่แบบโอ้พูดแล้วก็คือขนลุกมากนะครับนี่เห็นไหมมันมืดครึ้มๆนะครับผมแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับคือตรงจุดนี้นะเหมือนกันเลยครับกับตรงถ้ำเชียงของนะครับนี่ลองดูกันนะครับผมคือพื้นหินจุดนี้เรียบเห็นไหมเรียบแบบเรียบเงาเลยครับนี่แล้วก็เป็นหลุมลงไปนะครับเรียบเป็นเงาแล้วก็เป็นหลุมครับผมอ่าเหมือนคล้ายๆจุดที่แก้วเสด็จนะครับลงมาเล่นนะครับผมตรงถ้ำเชียงของเลยนะถ้ำเชียงของแบบนี้เลยครับเป็นหลุมลงไปนะครับผมนะครับลองดูกันนะว่าใช่ไหมนะครับเห็นไหมมันเหมือนแบบมีอะไรมาหมุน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 เนาะนะครับคือมีมีคนเคยบอกผมนะครับว่าจุดแบบเนี้ยเป็นที่เล่นหินของนกนางแอ่นนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะลองดูกันครับผมหลุมใหญ่มากเลยนะเห็นไหมแต่ละจุดนะครับนี่ก็หลุมนึงนะครับนี่ก็หลุมนะครับผมนี่ก็หลุมนะแล้วก็เงานะครับผมเรียบมากแปลกมากครับเหมือนมีคนมาเคลือบอะไรสักอย่างนะผมว่าเหมือนหินมันละลายลงไปนะครับผมไม่ใช่เทียนไม่ใช่อะไรนะเป็นหินแข็งๆเลยครับโอ้ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเนาะนะครับผมวนวนวนจุดนี้นะน่าจะผ่านมาหลายปีมากๆนะครับแต่มีแค่ตรงตรงเนี่ยตรงนี้นะครับผมตรงด้านล่างก็โอ้ตรงนี้ก็มีอยู่นะแต่เป็นรอยเก่านะครับนี่ครับเป็นรอยเก่านะโอ้แปลกครับผมแปลกมากนี่นี่ครับแปลกจริงๆครับคือตรงจุดนี้ก็น่าจะยังมีอะไรมาถูอยู่เนาะมันก็ยังเงาอยู่นะครับผมเห็นไหมอันนี้คือหินทรายนะครับด้านบนก็จะเป็นสีดำๆเนาะนี่ครับโอ้ถ้ำจุดนี้สวยมากเลยนะถ้าใครอยากมาชมนะครับก็เชิญได้นะที่อำเภอกุดบากนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับด้านข้างเหมือนเป็นหลุมเข้าไปเนาะเห็นไหมครับเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องเข้าไปนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนาะ เดินนะครับผมลงมาทางฝั่งนี้นะครับ ลองดูผนังฝั่งนี้ครับผม สวยมากนะครับ หิน โอ้โห นี่เห็นไหม หินแบบสวยมากนะครับ คล้ายๆเราเอาหินมาซ้อนๆกันเลยเนาะ ผมว่าเหมือนจุดที่แก้วเสด็จลงเลยนะครับผม เราจะเห็นตรงหินที่เงาๆเนาะ แล้วก็จะมีนะครับ จอมปลวกแบบนี้นะครับ จะมีคนมาขุดนะ ผมว่า ผมก็เห็นเป็นรอยขุดนะครับผม ลองดูก่อนนะ เผื่อมีนะครับ แก้วเสด็จเนาะนะครับผม อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม นี่ฝั่งนี้เหมือนเป็นเพิงหินอีกนะครับผม ด้านหน้าของผมนะ ตรงนี้เหมือนเป็นบันไดขึ้นไปเลยนะ นี่ครับ โอ้ อันนี้คือไม่ได้ทาสีนะครับ เป็นสีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนเดินขึ้นไปดูก่อนนะ ด้านบนมีอะไรบ้างนะครับ เป็นบันไดขึ้นมาพอดีเลยนะครับ จุดนี้ลมเย็นมากๆนะครับ ก็ตรงจุดนี้เหมือนเป็น โอ้ สุดแล้วนะครับ นึกว่าจะเป็นเพิงหินไปเรื่อยๆนะ อันนี้ไม่สามารถไปต่อได้แล้วครับ ผมเห็นเป็นน้ำ มีน้ำด้วยนะ แล้วก็มีเทียนด้วยครับ น่าจะเป็นสถานที่ที่ มีคนมาไหว้อะไรสักอย่างนะ นี่ครับ มีรอยจุดเทียนจุดอะไรด้วยนะ นะครับ ถอยก่อน <laughs> วังเวงวังเวงมากนะครับ จุดนี้นะ หินก้อนนี้ก็เหมือนจะหักลงมาเลยครับ แต่ยังไม่หักนะครับผม ผมจะลงแบบไหนแล้วครับเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ คือฝั่งด้านนี้นะครับ เหมือนจะมี เสียงอะไร เสียงเหมือนเสียงเด็กร้องเลยนะ นะครับ ไก่ป่านะครับผม โอ้โห เยอะมากครับ ไก่ป่าด้านล่างนะครับ นู่นเห็นไหม ตรงนี้เป็นเพิงหิน โอ้ ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยครับ เหมือนเป็นทางเดินไปเรื่อยๆนะ โอ้โห เฮ้ย ด้านบนครับผม เฮ้ย เหมือน โอ้โห ลองดูกันครับ เป็นแบบหินเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะ เฮ้ย ด้านบนจุดนู้นนะครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับผมเดินมาเจอนะ อึ๊บ โอ้โห นี่ครับ ป๊าด เป็นเหมือนเตียงนะผมซ่อนอยู่นะ ในแบบช่องเขาในเพิงหินแบบนี้เลยครับ ด้านล่างนะ เหมือนเป็นโอ่งแตกนะครับผมจุดนี้นะ นี่ โอ่งแตกที่เข้าไปอยู่ในหินได้ยังไงนะครับ โอ้โห ยังมีสถานที่ลับซ่อนอยู่อีกนะครับผม นี่ครับลองดูนะ ตรงนี้เป็นเตียงนะครับผม โอ้ แต่น่าจะเก่าแล้วครับ คือปลวกกินไปหมดแล้วนะ ซ่อนตัวอยู่นะครับผมในแบบโอ้โห ทางลงน่าจะลงจากทางนี้หรือเปล่านะครับผม นี่เป็นช่องเล็กๆลงมา น่าจะลอดลงมาจุดนั้นนะครับ แล้วก็ไต่ลงมานะครับผม ก็คือจุดนี้พระท่านน่าจะนะครับทำไว้เนาะนะครับ สำหรับมาปฏิบัติธรรมนะครับผม ก็อาจจะปลีกวิเวกออกมานะครับ นี่ครับภายหน้าถ้ำนะครับผมก็จะเป็นป่าแบบนี้นะ ทางจะเฉียงลงไปแบบนี้เลยนะครับผม แต่อยู่แบบนี้ก็อันตรายนะครับ คือหินแต่ละก้อนมันจะแบ่งเป็นชั้นเป็นชั้นเห็นไหมครับ มันมีโอกาสที่จะหักลงมาได้นะครับผม ก็อันตรายอยู่นะ ผมเคยไปเจอนะครับ กุฏิพระที่โดนแบบหินหล่นทับนะ น่ากลัวมากเลยนะ คือหินด้านล่างนี้ก็คือหล่นลงมาจากด้านบนทั้งหมดเลยนะครับผม เห็นไหม มันก็จะมีรอยร้าวนะครับ เต็มเลย โอ้ แต่แปลกเนาะ นะไม่คิดว่าจะมีเตียงแบบนี้ซ่อนอยู่นะครับผม โอ้โห นะครับ น่าจะสุดแล้วนะครับผม ฝั่งนี้น่าจะเดินไปไม่ได้ครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรกนะครับผม เดี๋ยวเราเดินกลับทางเก่านะ แต่หินมันสวยมากนะ เป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะครับ อลังการมากเลยนะ สุดยอดนะครับจุดนี้ แล้วผมจะลงยังไงครับเนี่ยนะครับ ทางลงค่อนข้างจะชันมากเลยนะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ คือจุดนี้นะครับผมลองมองแบบ จินตนาการลองดูนะครับผมเหมือน เป็นรูปคนเลยนะจุดนี้นะครับเห็นไหม เป็นหน้าคนนะผมนั่งอยู่นะ ลองดูกันครับ <laughs> อันนี้คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนหน้าคนเลยนะนี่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  ครับเป็นหินทรายนะครับ ได้ยินแต่เสียงนกร้องนะครับ เมื่อผมเดินมาเจอนะครับผมเป็นจานขันห้าแล้วก็มี แจกันดอกไม้ด้วยนะ เดี๋ยวตอนกลับนะครับเดี๋ยวผมจะเดิน เลาะนะครับผมด้านข้าง อาศาลาจุดนี้ขึ้นไปนะครับ แต่หมาด้านบนเยอะมากเลยนะ นี่ครับ โอ้นะครับก็ ตรงศาลาจุดนี้นะครับสร้างโอ้ข้างก้อนหิน ก้อนหินก้อนนี้เหมือนจะเอ็นลงมาทับเลยนะครับ โอ้โห น่ากลัวอยู่นะครับผมตรงนี้เหมือนจะมีกุฏิเนาะนะครับแต่พระท่านถอนไปแล้วครับเหลือแต่สังกะสีไว้นะครับผม ตรงนี้เหมือนเป็นทางเดินมาเลยนะครับผม โอ้ นี่ แล้วก็ฝั่งด้านหน้าของผมนะครับ จะเป็นศาลานะครับที่พระท่านใช้นะครับสำหรับ ฉันข้าวนะครับผม จุดนี้ผมเจอนะครับบาตรพระเก่าเต็มเลยครับ นี่เป็นบาตรพระรุ่นเก่านะครับบาตรเหล็กเนาะ เนี่ยครับแล้วก็จะมีจีวรด้วยนะ ครับจีวรพระนะครับผม แล้วก็บาตรเก่านะ โอ้ ด้านบนนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปก่อนเนาะ นี่ครับ โอ้ตรงนี้จะมาตรงด้านข้างพอดีนะครับผม โอ้ ตรงนี้นะครับจะมีพระพุทธรูปนะครับผม อยู่เยอะมากๆนะครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปไม้แกะสลักด้วยนะ นี่ครับ เดี๋ยวลงไปด้านล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมรอบๆนะครับผมว่าเป็นยังไงนะ นี่ครับ ก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งด้านหน้านะครับผม สูงมากๆเลยเนาะศาลานะครับ โอ้โห นะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ โอ้ มีกอไผ่ด้วยนะครับผม ไม่แน่ใจว่ากอไผ่อะไรครับ ไม้ตรงมากเลยเนาะ แต่ผมจุดนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับที่ เห็นในตอนแรกเนาะเป็นบันไดพญานาคลงมานะครับ นี่นะครับผม ก็ ทางเดินขึ้นไปนะ บรรยากาศนะผมก็ หลอนๆอยู่นะ ฝั่งนี้มีอะไรไหมครับดูก่อนนะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะผมตรงนี้ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ฝั่งนู้นจะมีกุฏิพระท่านอยู่นะครับ นี่ โอ้ ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงด้านบนแล้วครับ โอ้โหนี่ เห็นไหมครับ สร้างอยู่บนใต้หินแบบนี้เลยนะ โอ้น้องหมา นั่งรออยู่ดูนะครับ <laughs> รอเห่าอยู่นะ ครับถึงด้านบนแล้วนะ ไก่ป่าเยอะมากๆเลยครับ คือในวัดจุดนี้นะครับจะไม่มีไฟฟ้าใช้นะนะครับผมพระท่านก็จะใช้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ โอ้ แต่จากสังเกตเห็นนะครับผมมีต้นผักหวานนะเยอะมากเลยเนาะ โอ้โห นี่อันนี้ก็เป็นต้นผักหวานนะครับผมแล้วก็ ฝั่งนี้ก็เป็นต้นผักหวานอีกนะ นี่ครับ ต้นใหญ่เลยเนาะ ก็จุดนี้จะเงียบสงบนะครับผม เนี่ยจุดนี้ก็จะเป็นกุฏิพระท่านอีกหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับผมตอนนี้พระท่านนะครับจำพรรษาอยู่แค่หนึ่งรูปนะครับผมแต่ที่มีนะครับ กุฏิเยอะนะครับก็จุดนี้เป็นสถานที่พักสงฆ์เนาะนะครับผม ก็กุฏิเหล่านี้นะครับมีไว้รองรับเนาะ พระท่านที่ธุดงค์มานะครับ ปฏิบัติธรรมนะครับผม โอ้ ตัวนี้เป็นศาลาหลังใหญ่นะครับ น่าจะเป็นหลังใหม่นะ ผมเห็นเมื่อกี้นะครับ ตรง ด้านล่างเนี่ยน่าจะเป็นหลังเก่าเนาะนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะผมการมาตามหานะครับถ้ำพระนะครับผมก็จุดนี้นะครับอยู่ที่อำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครนะครับผมก็เส้นทางดีมากนะครับ สามารถขับรถขึ้นมาถึงด้านบนได้เลยนะครับ บรรยากาศดีครับร่มเย็นมากนะครับผม คลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมอั๋นคนหลงป่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ